สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยววันนี้จะพาดูมะริดครับ อัปเดตนิดนึง แตกยอดใหม่สวยมากเลย ครับ อาทิตย์เดียวครับผม ใส่ขี้ไก่ไป เขียวปึ๊ดเลยครับ ใบนี่ยอดใหม่นี่ สวยงาม จะพามาดูอีกหนึ่งต้นครับผม ใส่ขี้ไก่ไปพร้อมๆกัน นี่ครับ ยอดใหม่ ต้นนี้ก็สวยงามเหมือนกัน ไปดูต่ออีกหนึ่งต้นนะครับ แตกยอดดีมากเลย นี่นะครับ ใบนี้เขียวปึ๊ดเลย ยอดใหม่สวยมากเลยครับ นี่ใบใหม่ เป็นอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ไปได้สวยอยู่ มะลิพันธุ์ไทยครับผม มาดูต้นเล็กๆบ้างครับ นี่ต้นนี้ก็ช้ากว่าเขานิดนึง เริ่มครับ อันนี้เริ่ม เริ่มแทงยอดใหม่ อันนี้ก็ เขียวอยู่ครับ ยังไม่แทง ขี้ไก่น่าจะ ใช้ได้ผลดีอยู่นะครับ ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ อ๋อ ต้นนี้มีครับผม ไปยอดชุดใหม่มาแล้ว อันนี้จะเล็กกว่าเขาครับ แต่เพาะ อุ้ย พร้อมๆกัน โอ้ย ปากกิม รดน้ำไปเมื่อกี้ เดี๋ยวไปปล่อยก่อนครับ นี่ เดี๋ยวมันจะตาย ไปลงน้ำก่อน กี้ตักน้ำไม่เห็น ไปแล้ว ไปไหนเนาะนี่ ไปแล้วครับ ปล่อยไป ตักน้ำมาลดมันไม่เห็นมัน นี่ครับ ต้นนี้มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ตอนเมล็ดมันงอกมามันก็เลยโตช้านิดนึงครับ แต่เริ่มเริ่มเริ่มตั้งตัวได้แล้ว น่าจะเริ่มดีขึ้น เดี๋ยว โอ้นี่ครับน้ำดอกไม้ ช่อใหม่ ดกครับดก ดกใช้ได้เลยเคยถ่ายไปให้ดูแล้วครั้งหนึ่ง ไป พาไปดูต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็โตดี อันนี้สวนหลังบ้านครับไม่ได้สวนที่ทำไว้ใหม่ สวนที่ทำไว้ใหม่ยังไม่ได้ ใส่ปุ๋ยเลย อันนี้ลองดูว่า ใส่ปุ๋ย หนึ่งอาทิตย์ เป็นยังไงบ้าง นี่ครับอีกหนึ่งต้น ต้นนี้โตไวมาก ใบเขียวปึ๊ดเลยกำลังแทง ยอดชุดใหม่ครับผมกำลังออก ต้นนี้โตดีโตไว ถือว่าไปได้สวยครับผม กลางแจ้งเลยครับแดดจะจัด น้ำ ลดหนึ่งกระเป๋ง วันละครั้งพอครับผม แค่นี้ก็ชื้น อยู่ได้ทั้งวัน ขอบคุณมากครับจะอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะครับที่แรกว่า จะอัปเดตให้เดือนละเดือนละครั้งว่ามันโตไป ได้สักเท่าไหร่ อันนี้เห็นมันยอดมันสวยก็เลย อัปเดตก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผม